ครับตอนนี้ครับ วันที่ยี่สิบสอง ครับยี่สิบสองกุมภา ครับเฮามาให้อาหารอีกรอบหนึ่งครับ นี่แหละครับเฮาใหญ่ไปจังซี่ ครับ อาหารเฮาสิใหญ่ไป หมดทั่วบ่อเลยครับ มื้อนี้ให้อาหารลอยครับมื้อนี้ให้อาหารลอย ครับนี่ว่าได้ใหญ่อาหารแล้วครับ ปลากับบ่ทันขึ้นมากินดีครับปานใดแล้วครับ นี่มันก็เริ่มจะขึ้นมาแล้วครับ เริ่ม พุ่น ตั้งตั้งใหญ่ก้อนมันก็เริ่ม เข้ามาครับพุ่น ครับ อย่าลืมครับเหลืออีกเจ็ดแปดมื้อครับ สองมีนาเจอกันแน่นอนครับ ทางหนองบัวน้อยฟิชชิ่งเฮาสิให้อีก มื้อหนึ่งครับคือเป็นคือมื้อวันวันพุธนะครับ วันพุธที่สิฮอดนี่ครับ มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปซอยน้ำมิตรซ้ำครับ มันเด็กน้อยติดสอบครับ เด็กน้อยติดสอบ เฮาก็สิ ให้อาหารอีกสองรอบ คือมื้อนี้ครับมื้อนี้มื้อวันเสาร์กับอีกมื้อวันพุธ ครับเฮาก็สิบ่ให้อีกครับ เฮาก็สิ เข้าสู่การแข่งขันวันที่สองมีนาครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่น เอ้ยหมื่นห้าหัวครับหมื่นห้าหัว ครับ เฮาสิเล่นปลาหนึ่งกิโลครับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็สองจุดห้าแล้วก็ปลาสามกิโลแล้วปลาน้ำหนักสูงสุดนี่ครับ ครับสำหรับจิก นอกรอบนี่เฮาแถมครับ อาจจะเล่นปลา หนึ่งจุดหนึ่งครับ พลาดหวังจากปลาหนึ่งกิโลครับ แล้วก็ปลา สองจุดหกอ่าหนึ่งจุดหก สองจุดหกแล้วก็สามจุดหนึ่ง ครับประมาณนี้ครับ สองชั่วโมงเฮาสิเล่นรอบหนึ่งครับ สองชั่วโมงเฮาสิเล่นรอบหนึ่งบ่ต่ำ รอบละห้าร้อยแล้วครับ นี่ครับปลาก็เริ่มขึ้นมากินเหยื่อแล้ว เฮาสิให้ถึงเหยื่อหน้าผิวดินและ หน้าผิวน้ำครับหน้าผิวดินและหน้าผิวน้ำ เล่นได้ทุกทุกรูปแบบครับ ครับมาหนองบัวน้อยเล่นได้ทุกรูปแบบครับ ปลาสวายก็เหลือหลายครับ นี่แหละครับ เขาให้ฉายาสวายดกยี่สกเดือดนี่ครับ บาทนี้บ่ว่าแต่ อันยี่สกเดือดครับจระเม็ดกับ กระหลายครับมีแต่โตใหญ่ครับ จระเม็ดปลาจีนมื้อนี้ครับ ปลาจีนกำลังเข้าใส่ครับ พี่น้องมา มากันหลายๆแล้วครับ รับรองรับรองว่าบ่อังแน่นอนครับ บ่อังแน่นอน นี่ครับจระเม็ดขึ้นกิน อ่าขึ้นกินเหยื่อเห็นจุบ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 เลยล่ะครับ ครับเอาให้บ่แม่นว่าให้จุดใดจุดหนึ่งเลยครับให้ เอาสิ เทมันใหญ่ทั่วบ่อเลยครับ นี่ครับ อันนี้ท้ายบ่ออ่ะ เอาใหญ่มาเรื่อยๆครับ ข้อใหญ่มาสุดท้าย ครับ ใหญ่มาสุดท้ายเฮาจัง โอ้นแต่ละเม็ดตัวนี้สิบ่แม่นแต่ละเม็ดเงินหมื่นตัวนี้ครับ นี่โอ้มันบ่แม่นแต่ละเม็ดคู่เดียวตัวนี้ มันสามตัวสี่ตัวครับ เอาลีดดีๆมาเลยครับเอาลีดดีๆมา ครับ ทางพี่กับบ้อนดีครับ บ้อนทั่วๆบ่อครับ เปี่ยมไปด้วยปลาบ้อนครับ เปี่ยมไปด้วยปลาบ้อน เอาเอาเมื่อวันพุธที่ท้ายทำการให้อาหารผสมห้ำอ่อนอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะสำหรับ มื้อนี้ ครับเอาแค่นี้ก่อนครับ วันที่ยี่สิบสาม อ่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามก็บ่ได้ไปซอย จานอ่อนเลยมันเด็กน้อยยากครับ ครับ อย่าลืมครับมันบ่แม่นมันบ่ มีมือเดียวหรอกครับอ่า พอดีไปเห็นของพ่อใหญ่โอมโพสต์ขึ้นวันที่ วันที่ห้าดิ เอ่อก่อนของผมแมทเดือนเมษา เดือนเมษากับวันที่หกครับ ครับ อ่ะ ไอ้ท่าไม่เบิ่งเท่านี้ก่อนครับสำหรับมือนี้ครับ วันพุธเจอกันไหมครับ